กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 47 นะครับ she ทำหน้าที่เป็นประธาน her นะครับทำหน้าที่เป็นกรรมและ her ก็ทำหน้าที่แสดงความเป็นเจ้าของโดยมีคำนามตามหลัง ส่วน her เติม s นะครับ จะทำหน้าที่แสดงความเป็นเจ้าของโดยไม่มีคำนามตามหลัง ดังประโยคเช่นนะครับ She and her mother went to the market. Mother bought her a shirt and that bicycle was hers. She ตัวแรกนะครับผมที่คุณครูทำเป็นสีเขียวนะครับนะ นั่นก็คือทำหน้าที่เป็นประธาน ส่วน her นะครับทำหน้าที่แสดงความเป็นเจ้าของมีคำนามตามหลังคือคำว่า mother ส่วน her ที่อยู่หน้า a shirt นะครับ จะทำหน้าที่เป็นกรรม แล้วก็ her เติม s นะครับ แสดงความเป็นเจ้าของโดยไม่มีคำนามตามหลัง เพราะเรียงไว้หลังประโยค จึงแปลว่านะครับ หล่อนและคุณแม่ของหล่อนนั้นไปตลาด คุณแม่ได้ซื้อเสื้อเชิ้ตให้กับหล่อน และรถจักรยานคันนั้นเป็นของหล่อน
ไปหน้า 47 ต่อนะครับนะหนังสือ Enterprise นะครับของชั้นม.5 ข้อที่ 3 นะครับเขาบอก read the text and complete the sentences นะครับก็คือให้อ่านบทความเนื้อเรื่องเรื่อง Star Wars เมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ แล้วอันนี้ก็คือคำตอบแล้วนะครับนะตัวสีฟ้าเนี่ยคุณครูเอาคำตอบมาใส่ให้เลยนะครับ โอ้นี่ติดมากกว่าเดิมอีกนะครับ เดี๋ยวลบอันนี้ออก นั่นก็คือครับข้อ 1 Star Wars Episode 4 ภาค 4 นะครับของ Star Wars ก็คือ A New Hope นะครับ Was directed by ซึ่งกำกับโดย George Lucas นะครับ ข้อนี้นะครับนะกำกับโดยเขาไม่ได้ใส่คำตอบมาให้นะครับ คุณครูก็เลยยกผลประโยชน์ให้นักเรียนนะครับนะใส่คำตอบมาให้เลยนะครับ คือ George Lucas นะครับข้อที่ 2 The Emperor Strikes Back นะครับหนังเรื่อง The Emperor Strikes Back appear before appear before ก็หมายถึงว่าปรากฏขึ้นก่อนหรือว่ามีชื่อนะครับนะก่อน หรือว่านำมาฉายก่อนเรื่อง Return of the Jedi นะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับนะตัวสีฟ้า The Music of Star Wars was written by นะครับ เขียนหรือประพันธ์นะครับดนตรีของ Star Wars โดยจอห์นวิลเลียมนะครับ ข้อ 4 Fan celebrate Star Wars on the 4th May every year นะครับ ประชาชนหรือผู้คนนะครับแฟนนะครับโทษทีครับแฟนเพลแฟนภาพยนตร์เรื่อง Star Wars นะครับจะจัดงานเฉลิมฉลองหนังเรื่อง Star Wars ในทุกๆวันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปีนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 ครับ ให้นักเรียน which type of film ให้นักเรียนดูภาพต่อไปนี้แล้วก็ให้เขียนชื่อประเภทของหนังลงไปนะครับนะว่าภาพยนตร์แบบนี้เป็นหนังประเภทไหนบ้างนะครับ โดยคุณครูจะเฉลยเฉพาะที่จับคู่ได้นะครับนะที่เหลือที่ไม่สามารถจับคู่ได้ก็ไม่ต้องแปลนะครับนะเอาเฉพาะที่จับคู่ได้ นั่นก็คือข้อที่1นะครับนี่เลข1นะครับนะข้อที่1นี้เป็นหนังอาชญากรรมนะครับนะ crime ให้นักเรียนเอาคำว่า crime เอามาใส่ตรงนี้นะครับนะส่วนเรื่องที่2นะครับก็จะเป็นหนัง action นะครับ adventure ก็เอาคำว่า action adventure นะครับมาใส่ตรงนี้นะครับหมายเลข2ส่วนหมายเลข3นะครับจะเป็นหนังแนวระทึกขวัญนะครับนะข้อ3เนี่ยคือหนัง thriller นะครับนะหนัง thriller นะครับส่วนเรื่องที่4นะครับนะจะเป็นหนัง animation นะครับหนังการ์ตูน animation นะครับ animation มาใส่เลข4ส่วนเลข5นะครับจะเป็นหนัง horror นะครับหนังสยองขวัญนะครับหนัง horror นะครับมาใส่เลข5ส่วนเลข6นะครับนะเป็นหนังแนวตะวันตกนะครับนะ western นะครับนะเอาคำว่า western มาใส่นะครับนะหลังเลข6ในเลข6ส่วนเลข7ตัวสุดท้ายนะครับนะเป็นหนัง science fiction นะครับเป็นหนังแนววิทยาศาสตร์นะครับตัวย่อก็คือ SCI FI นะครับย่อมาจาก Science Fiction นะครับคือหนังแนววิทยาศาสตร์โอเคนะครับตรงนี้เฉลยไว้นี่คือสไตล์การสอนของคุณครูอภินันท์นะครับนะจะเฉลยให้แบบนี้ไปข้อที่ 4B ครับเขาบอกว่า talk about various type of film นะครับให้นักเรียนพูดถึงหนังเรื่องต่างๆนะครับนะ As in the example ตามตัวอย่าง use the adjective in the list โดยให้ใช้คำคุณศัพท์ต่อไปนี้นำไปพูดคุยเกี่ยวกับหนังเหล่านั้น เอาเป็นว่าคุณครูไม่แปลแต่ละคำศัพท์นะครับ มาแปลในบทสนทนาเลยดีกว่า ตัวอย่างเนี่ยหนังสือเขาเขียนมาให้ตัวสีฟ้าเนี่ยนะครับ A คุยกับ B A ว่า do you like a musical เธอชอบดนตรีของหนังเรื่องนั้นไหม B ว่า I love them ผมชอบดนตรีของหนังเรื่องนั้นมาก I find them enjoyable. I am not crazy about them. ฉันชอบนะครับดนตรีนั้นมากแล้วก็ฉันก็ไม่ใส่ใจ แล้วแต่จะตอบนะครับนะตอบว่าชอบมากก็ได้ชอบว่าไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ก็ได้นะครับ I am not crazy about them หรือ I think they are boring หรือผมคิดว่ามันน่าเบื่อเหลือเกินนะครับ ก็แล้วแต่จะตอบ ส่วนแนวการตอบนะครับ นี่คือแนวการตอบนะครับนะที่เพิ่มเติมมาซึ่งไม่มีในหนังสือนะครับ เช่น Do you like action adventure film? คุณชอบหนังแนว action แนวผจญภัยหรือเปล่า B ก็อาจจะว่า I love them นะครับ ผมชอบหนังเหล่านั้น I find them exciting นะครับ ผมคิดว่าหนังเหล่านั้นเป็นหนังที่น่าตื่นเต้น หรืออาจจะพูดว่า Do you like comedies? คุณชอบหนังแนวตลกไหม B ก็อาจจะตอบว่า I love them ผมชอบหนังแนวตลกเหล่านั้น I find them funny และผมคิดว่าหนังเหล่านั้นนะครับ สนุกสนานตลกอย่างยิ่งเลย หรืออาจจะพูดว่า Do you like horror films? คุณชอบหนังแนวสยองขวัญหรือเปล่า B อาจจะตอบว่า I am not crazy about them นะครับ ผมไม่ค่อยใส่ใจหนังเหล่านั้นเท่าไหร่ I find them scary เพราะผมคิดว่าหนังเหล่านั้นมันดูแล้วน่ากลัวเหลือเกิน นะครับ ประมาณนี้นะครับนะ ต่อไปครับ collocation นะครับ การจัดระเบียบคำพูดนะครับนะ นั่นก็คือให้นักเรียนเอาข้อความนะครับคำศัพท์ทั้ง6คำศัพท์นี้ มาเพิ่มลงไปในข้อข้างหน้าคำข้อ1ถึงข้อ6นะครับ แล้วมันแปลแล้วได้ความหมาย ดังนั้นข้อที่1นะครับให้นักเรียนเอาคำว่า blockbuster นะครับ มาใส่หน้าคำว่าฟิล์ม ก็เป็นบริษัทหนังบริษัทหนึ่งนะครับนะ blockbuster film ข้อที่2นะครับให้เอาคำว่า live action นะครับ live action แปลว่าหนัง action หนังแนวบู๊นะครับหนังที่นำมาแสดงสดๆทางทีวีซีรีส์นะครับ ทางหนังชุดนะครับของทางทีวี ข้อ2นะครับ ข้อที่3ให้เอาคำว่า big นะครับ มาใส่เป็น big scene นะครับ ก็คือฉากใหญ่ ก็คือหนังที่มีชื่อเสียงนั่นเองนะครับเพราะว่าฉากใหญ่ในที่นี่ ไม่ได้แปลว่าหน้าจอใหญ่นะครับนะ ไม่ได้แปลว่าฉากใหญ่หน้าจอใหญ่ แต่ความหมายของมันคือเป็นหนังที่ได้รับความนิยมนะครับ ข้อที่4นะครับให้เอาคำว่า special นะครับ special effect effect นะครับแปลว่าเทคนิคนะครับนะ หรือผลกระทบหรือผลที่แสดงออกมานะครับ หรือเรียกทับศัพท์ว่า effect ก็ได้ เป็น effect ที่ special นะครับที่พิเศษอย่างยิ่งเลย น่าดูเพลิดเพลินนะครับ ส่วนข้อที่5นะครับให้ใส่คำว่า bad guy นะครับ bad guy ก็แปลว่าตัวร้ายนะครับนะ ในหนังเรื่องนั้นๆ และข้อสุดท้ายคือให้ใส่คำว่า celebrity นะครับ อ่านว่า celebrity นะครับแต่ไม่ใช่อ่านว่า celebrity นะครับ celebrity ก็คือคนที่มีชื่อเสียงนั่นเองกา guest แปลว่าแขกนะครับ แขกที่มีชื่อเสียง ต่อไป preposition นะครับ ให้ใส่คำบุพบทลงไป The only character that appear นะครับให้ใส่คำว่า in นะครับนะ in all the Star Wars film are 3 3 PO นะครับ อ่านเป็นภาษาไทยเลยดีกว่านะครับนะ C ก็ C 3 ก็ 3 นะครับแหมมัน C ซ้อน C เลย C C PO and R2D2 นะครับ นั่นก็คือตัวละครนะครับนะ ที่ปรากฏอยู่ในหนัง Star Wars นะครับ ก็คือ C CCPO แล้วก็ R2D2 นะครับ ตอบ in นะครับ in ส่วนข้อที่2นะครับ the sentence ประโยคที่ว่า I have a bad feeling นะครับ ฉันรู้สึกไม่ดีเสียเลยนะครับ ให้เติมคำว่า about นะครับ ไม่รู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับ this เกี่ยวกับสิ่งนี้ is said in every film นะครับ ก็จะพูดถูกพูดบ่อยในภาพยนตร์ทุกๆเรื่อง ข้อที่3 Luke's name นะครับ ชื่อของ Luke was changed from Luke Skywalker ถูกเปลี่ยนนะครับนะจาก Luke Skywalker ข้อ 3 นะครับ ให้เติมเป็น to นะครับ to เปลี่ยนเป็น Skywalker นะครับนะ R2D2 นะครับ stand นะครับ ข้อที่ 4 stand at นะครับ a height of 96 centimeters นะครับ stand at เนี่ยหมายถึงว่าความสูงนะครับนะ เมื่อยืนแล้วนะครับนะความสูงก็สูงเพียงแค่ 96 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับนะ The Millennium Falcon design which is a spaceship was partly based ข้อที่ 5 นะครับ ให้ใส่คำว่า on นะครับ นั่นก็คือการออกแบบของ Falcon นะครับ Falcon Millennium นะครับนะ นั่นเป็นชื่อของยานอวกาศนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ขึ้นอยู่กับนะครับ based on แปลว่าขึ้นอยู่กับ bargain George Lucas burger ตัวทีครับแหมคุณผู้อ่านเป็น bargain burger George Lucas was eating at the time นะครับ ก็คือตัวแสดงละครนั่นเองนะครับ George Lucas was eating at the time นะครับ ก็คือใช้เวลารับประทานอาหารนะครับนะในยานอวกาศนั้น หรือคิดในการที่จะสร้างยานอวกาศขึ้นมาในขณะที่กำลังรับประทานอาหารอยู่นั่นเอง ต่อไปนะครับ what easy confuse คำศัพท์ที่ก่อให้เกิดความสับสนบ่อยนะครับคำว่าก่อความสับสนบ่อยหมายถึงว่าใช้ไม่ค่อยถูกนั่นเองนะครับนะ มันแปลคล้ายๆกัน นั่นก็คือนะครับ spectator นะครับ จริงๆแล้วมันถ้าแปลให้แตกต่างกันก็คือแปลว่าผู้ตรวจการก็แล้วกันนะครับ จะง่ายกว่า แต่ถ้าแปลว่าผู้ชม ให้ใช้ audience นะครับ ดังนั้นประโยคนี้นะครับหนาผู้ชมชอบหนังเรื่อง Star Wars ให้นักเรียนตอบ audience นะครับ ผู้ชม อย่าใช้เป็น spectator นะครับ ถึงแม้ spectator จะแปลว่าผู้ชมก็ตามนะครับ แต่ในที่นี้ให้แปลว่าผู้ตรวจการไปก็แล้วกัน ส่วนข้อที่2นะครับ special effect นะครับนะนักเรียนดูให้ดีนะครับ special effect นะครับ ด้วยนำหน้าด้วยตัว e นะครับนะ ไม่ใช่ตัว a นะ ทั้งๆที่มันแปลคล้ายกันนะครับนะ effect ตัวนี้ให้แปลว่าเทคนิคพิเศษก็แล้วกันนะครับ special effect แต่ถ้า special effect นะครับนะแปลว่าผลกระทบนะครับนะผลกระทบ are out of this world นะครับ ก็คือเป็นผลกระทบเป็นเทคนิคพิเศษนะครับนะของโลกนี้ The film was so popular that we waited in the queue ให้ตอบoutside นะครับนะ ไม่ตอบ outdoor นะครับ นั่นก็คือเราเข้าคิวคอยอยู่นอกโรงภาพยนตร์นะครับ นอกโรงภาพยนตร์ให้ใช้ว่า outside นะครับนะส่วน outdoor นั้นก็คือกลางแจ้งนั่นเองนะครับ เช่นกีฬากลางแจ้งกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดอะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียก outdoor กีฬากลางแจ้ง แต่ถ้าคอยเข้าคิวหน้าโรงหนังนะครับ ก็ใช้ outside นะครับ คือด้านนอกหรือด้านข้างโรงหนัง คอยอยู่เป็นชั่วโมงนะครับนะกว่าจะซื้อตั๋วได้คิวยาวจอร์จลูคัสนะครับนะเป็นผู้สร้างนะครับ เป็นผู้สร้างหนังเรื่อง Star Wars ออกเป็นผู้สร้างนะครับหนังเมื่อกี้ที่คุณครูแปลว่าเป็นพระเอกขออภัยนะครับเพราะคุณครูไม่รู้จักจริง ๆ เป็นผู้สร้างเป็นก็คือเป็นผู้กำกับนะครับ ผู้กำกับกับผู้สร้างนี่อาจจะคนละคนกันนะครับเออใช่ เป็นผู้สร้างกันแล้วกันนะครับนะให้ตอบ create นะครับ created นะครับคือผู้สร้าง แต่ถ้า did เนี่ยแปลว่าผู้ทำนะครับผมไม่นิยมใช้นะครับว่าผู้ทำเนี่ยจะใช้กับว่าผู้สร้างแล้วก็ผู้กำกับนะครับ director Over 40 years ago นะครับ สร้างมาประมาณ 40 กว่าปีแล้วนะครับ Star Wars ตอบ created นะครับ ข้อที่ 5 ครับ Kurt Russell and Sylvester Stallone were some of the actors who wanted to Sylvester Stallone หรือว่า Kurt Russell นะครับ เป็นนักแสดงนะครับ ซึ่งต้องการที่จะแสดงบทบาทเป็น Han Solo แสดงบทบาทนะครับนะให้ใช้ play นะครับนะ play ใช้ play เลยคือเล่นไปเลยนะครับ แสดงเล่นเป็นนะครับ โอเคนะครับ นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ บอกให้ละเอียด แต่นักเรียนต้องฟังนะครับ จะไม่ขีดเครื่องหมายไว้ให้นะครับนะ ต่อไปนะครับ phrasal verb นะครับกริยาวลี กริยาวลีก็คือคำกริยาและก็ตามด้วยคำบุพบทนะครับนะเช่นคำว่า away ซึ่งมีคำกริยาอยู่ก็คือคำว่า give นะครับ give something away แปลว่า to ruin a surprise นั่นก็คือไม่ทำให้ประหลาดใจนั่นเองนะครับนะคำว่า ruin a surprise นะครับคือไม่ได้ทำให้เซอร์ไพรส์นั่นเอง นะไม่ได้ทำให้มีความตื่นเต้นตกใจอะไรทั้งสิ้น give back นะครับ แปลว่าคืนนะครับนะ return something นะครับนำบางสิ่งบางอย่างมาคืน give in นะครับ แปลได้สองอย่างนะครับนะคือ to finally agree to what somebody want เห็นด้วยนะครับ ท้ายที่สุดในที่สุดก็เห็นด้วยในสิ่งที่บางคนต้องการ เรียกว่า give in นะครับ หรือ หยุดนะครับการต่อสู้หรือหยุดการแข่งขันก็เรียกว่า give in นะครับ ไม่ได้ give up นะถ้า give up นี่ยอมแพ้ แต่ถ้า give in นี่คือหยุดไม่ต่อสู้ หรือในที่สุดก็เห็นด้วยนะครับนะกับความต้องการของบางคนแปลได้สองอย่างนะครับ ส่วน give up นะครับนะ to stop doing something นั่นก็คือหยุดกระทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ you used to do regularly ที่คุณกระทำอยู่เป็นปกตินะครับ หยุดกระทำสิ่งเหล่านั้น ก็เรียกว่ายกเลิกยอมแพ้นะครับนะ give up แปลว่ายอมแพ้ก็ได้แปลว่ายกเลิกไปก็ได้ ดังนั้นลองมาเติมข้อ1ถึงข้อ4กันดูนะครับ ว่าจะตอบเป็น give อะไร นั่นก็คือข้อ1แซมนะครับนะ gave แซมได้ give อะไรครับ เปลี่ยนเป็น past simple นะครับหลังจาก give เป็น gave เป็นช่อง2แซม gave up นะครับนะตอบ gave up ตรงนี้ใส่คำว่า up ตัวเดียวนะครับ เพราะ gave มีอยู่แล้ว Gave up trying to become a film actor ก็คือแซมนั้นได้ยกเลิกนะครับนะความตั้งใจในการความพยายามที่จะ เป็นดาราภาพยนตร์นะครับนะ film actor ก็แปลว่าดาราภาพยนตร์ผู้ชาย ข้อที่2 Did you give back นะครับนะตอบ back back คุณได้คืน DVD นะครับ หนังเรื่อง Star Wars ให้กับมาร์คแล้วหรือยัง ตอบ give back นะครับ ข้อที่3ว่า Han Solo never give in นะครับนะ without a fight never give in ก็คือไม่เคยหยุดนะครับต่อสู้ นะตรงนี้คลิป give in ก็ต้องแปลว่าต่อสู้เลยนะครับนะ ไม่เคยหยุดในการต่อสู้นั่นเองนะครับนะก็คือ without a fight ก็คือปราศจากการต่อสู้ ก็แปลว่าไม่เคยหยุดต่อสู้เลยนะครับนะ อาจจะเป็นตัวร้ายนะครับนะฮันโซโลเนี่ยต่อสู้ตลอดเลย ก็ที่ข้อที่ 4 ครับ I bought Ruby a Darth Vader ฉันได้ซื้อนะครับ Ruby Darth Vader นะครับ action figure ก็คือ สิ่งประติมากรรม ของ Darth Vader นะครับนะซื้อมาเพื่อให้คนอื่นนั้นเกิดความเซอร์ไพรส์เกิดความประหลาดใจหน่อย แต่นะครับทอมเห็นซะก่อนแล้วทอมจึง give it away นะครับนะ ทอมก็เลยไม่ได้แปลกใจอะไรไม่ได้ประหลาดใจอะไรเลยนะครับนะทอม give it away ต่อไปข้อที่ 9 ต่อนะครับ Think of your favorite film ให้นักเรียนนึกถึงภาพยนตร์ที่นักเรียนชื่นชอบ Collect information and prepare a did you know ให้ตระเตรียมข้อมูล ในหัวข้อว่าคุณรู้จักภาพยนตร์เรื่องนั้นมากน้อยแค่ไหน ชื่อหัวเรื่องก็คือ Did you know Fact check with five facts ให้ค้นหาข้อเท็จจริงนะครับสัก 5 ข้อ แล้วนำมา present to the class นำมานำเสนอให้กับเพื่อนๆในชั้นเรียน ดังนั้นนะครับหัวเรื่องก็คือ Did you know นะครับ คุณมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน 5 ข้อ เป็นตัวอย่างนะครับ 1 The Matrix was going to be a comic book instead of a film คุณมีความรู้เรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนว่า The Matrix นั้น ได้กลายมาเป็นหนังการ์ตูนนะครับ หนังสือการ์ตูนนะครับนะเป็นหนังสือตัวทีครับ แทนที่จะมาผลิตเป็นภาพยนตร์ ข้อที่สองนะครับ The film's opening scene took 6 months of training and 4 days to film. ปฏิบัติการนะครับนะในการ ผลิตหรือว่าในการทำภาพยนตร์นะครับนะใช้เวลาถึง 6 เดือนนะครับนะในการอบรมในการฝึก ก่อนที่จะ ไปแสดงกันนะครับนะ And 4 days to film แล้วก็อีก 4 วันต่อมานะครับ ถึงจะไปแสดงนะครับนะคำว่าฟิล์มในที่นี่แปลว่าไปแสดงนะครับนะไม่ใช่ไปผลิตนะครับนะไม่ได้ไปฉายนะครับไปผลิต The lead actors train every day for 4 months to be able to do the fight scenes. และฉากต่อสู้นะครับนะที่เราเห็นการดุเดือด เลือดพล่านประมาณสัก1นาที2นาทีนี่รู้ไหมครับว่านักแสดงนั้นเขาฝึกกันทุกวันนะครับนะเป็นเวลาถึง 4 เดือนนะครับนะก่อนที่จะออกมาเป็นฉากต่อสู้ แค่สูงสุดประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ให้เราได้ดู เขาฝึกกันอยู่ 4 เดือนนะครับนะ The special effects were created special for the film and did not exist before. เทคนิคพิเศษต่างๆนะครับผมนะได้สร้างขึ้นมาชื่อว่าพิเศษก็คือพิเศษจริงๆนะครับนะในภาพยนตร์เพราะ did not exist before เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่เคยมีมาก่อนนะครับนะ มาทำเอาตอนที่ สร้างตอนนั้นเองนะครับนะ The city in the film which is never named is Sydney, Australia. เขาบอกว่าชื่อเมืองนะครับนะที่ในหนังเรื่อง Star Wars หรือหนังเรื่องน่าจะเป็นเรื่อง Star Wars นะครับนะไม่เคยถูกเอ่ยชื่อเลยในหนังนั่นก็คือเมืองซิดนีย์นะครับของประเทศออสเตรเลีย ประมาณนี้นะครับ ท่านรู้หรือเปล่า Did you know? Did you know? จบหน้า 47
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ